คุณสนธิลิ้มทองกุลครับมาแล้ว
อ่า ครับ
มาหนุน
ไม่ได้แฉคุณเศรษฐาฮะคราวนี้มาแฉคุณชูวิทย์
มาแฉคุณชูวิทย์ครับอาจารย์พีทคือตอนคือเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณสนธิ
อ่า ในรายการใช่ไหม
ออกมาใช้บอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยถูกคุณชูวิทย์กล่าวหาแบบคลาดเคลื่อน ขัดแย้งกับผู้รู้เรื่องกฎหมายภาษีนักวิชาการด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรที่บอกว่าชูวิทย์เข้าใจคลาดเคลื่อน คุณสนธิบอกว่าทำไมคุณชูวิทย์จึงหยิบเรื่องนี้มาให้ร้ายคุณเศรษฐา แล้วใช้คำว่าแฉเพื่อชาติจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเรียกว่าแฉไปไถไปมากกว่าเพราะว่า
อืม
ทีมงานของคุณสนธิเนี่ยก็ไปเช็คดูแล้วว่ามันน่าจะมาจากกรณีที่คุณชูวิทย์พยายามจะขายที่โรงแรมเดวิสพร้อมกับที่ของตนเอง
อืม
เมื่อปีหกห้าเมื่อแปดกันยายน
ฮะ
เอ่อ
สองพันล้าน
อืม
ต่อรองเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
อืม
อันนี้ที่คุณสนธิเล่านะว่าเขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ยเคยทำสกู๊ปเรื่องนี้อยู่
ครับ
ใช่ไหมต่อรองเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านแต่ปัญหาคือว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไปเคลียร์กับคนที่จะซื้อเดิม
อ่า
ไม่จบ
ใช่ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเป็นเขาเขาเหมือนว่าเขาทำสัญญาไว้แล้วแล้วว่าจ่ายมัดจำมาส่วนหนึ่งแต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าเอ้ยเขาไม่มาจ่ายต่อแล้ว
อ่า อืม
ซึ่งทางแสนสิริเขาเป็นบริษัทจดทะเบียนไงเขาก็ต้องเคลียร์ว่าเอ้ยเขามั่นใจว่าซื้อที่แล้วไม่เกิดปัญหาแล้วมันก็
ฮะ
อืม
มีเรื่องไอ้ใบอนุญาตก่อสร้างตึกสูงอ่ะ
อืม
ฮะ
ที่ทางกลุ่มเดวิสกรุ๊ปบอกว่ามีเนี่ยมันได้มาจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
อืมนะก็เลยทำให้แสนสิริเนี่ยชะงักการซื้อที่ดินแปลงนี้ไปก็เลยทำให้คุณชูวิทย์เนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า
ฮะคุณชูวิทย์ไอ้คุณสนธิบอกว่า เอ่อโหก็ใช้คำแรงฮะเรียกคุณชูวิทย์ว่าโจรเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าแบล็กเมย์นี่เป็นอาการแบล็กเมย์แต่คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตขณะที่ชูชูวิทย์กำลังเมาละละเมาน้ำลายเล่นละครลิงกรอกกลิ้งเป็นมะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกเอาความผิดของเศรษฐาปั่นให้คนเห็นเท่าภูเขาแต่กลับลืมดูตัวเอง
อืม
ฮะไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์จะไปฟ้องคุณสนธิหรือเปล่า
มาดูเรื่องตัวของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าบาดแผลที่คุณเศรษฐาโดนก็น่าจะมาจากการที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พยายามที่จะมาแฉพยายามที่จะเอา
ซีนทำมันแค่หนึ่ง
เรื่องนู้นเรื่องนี้มา
หนึ่งในสิบเรื่อง
อ่านะครับคือเดี๋ยว
นิทานสิบเรื่องของคุณชูวิทย์
เดี๋ยววันที่สิบห้าจะมีอีกเรื่องนึงมีมี episode ใหม่อีก
อ่า ดึงต่อ
มีแน่ใช่ไหมฮะ
เห็นว่ามีแน่มี
มีมี
ฮะเขาก็ทิ้ง
แน่นะ
episode หนึ่งกับสองมานานมากนะ
อืม
ใช่ตอนแรกบอกจะมีสิบเรื่องแต่ว่าคุณเศรษฐาก็บอกว่า ยืนยันว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์อย่างแน่นอนตลอดเวลาที่เป็นผู้บริหารแสนสิริทำงานด้วยความบริสุทธิ์และมั่นใจว่าทำงานทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายส่วน ที่คุณชูวิทย์มาแฉอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ฝ่ายกฎหมายฟ้องกลับนะครับดำเนินคดีถือว่าเป็นสิทธิ์ในการที่จะปกป้องตนเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าจะให้กฎหมายเป็นผู้พิสูจน์และก็น่าจะได้รับความไว้วางใจในการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีขณะเดียวกันคุณสนธิลิ้มทองกุลครับมาแล้ว
อ่า ครับ
มาหนุน
ไม่ได้แฉคุณเศรษฐาฮะคราวนี้มาแฉคุณชูวิทย์
มาแฉคุณชูวิทย์ครับอาจารย์พีทคือตอนคือเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณสนธิ
อ่า ในรายการใช่ไหม
ออกมาใช้บอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยถูกคุณชูวิทย์กล่าวหาแบบคลาดเคลื่อนขัดแย้งกับผู้รู้เรื่องกฎหมายภาษีนักวิชาการด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรที่บอกว่าชูวิทย์เข้าใจคลาดเคลื่อน คุณสนธิบอกว่าทำไม คุณชูวิทย์จึงหยิบเรื่องนี้มาให้ร้ายคุณเศรษฐา แล้วใช้คำว่าแฉเพื่อชาติจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเรียกว่าแฉไปไถไปมากกว่าเพราะว่า
อืม
ทีมงานของคุณสนธิเนี่ยก็ไปเช็คดูแล้วว่ามันน่าจะมาจากกรณีที่คุณชูวิทย์พยายามจะขายที่โรงแรมเดวิสพร้อมกับที่ของตนเอง
อืม
เมื่อปีหกห้าเมื่อแปดกันยายน
ฮะ
เอ
สอ่งพันล้าน
อ อืม
ต่อรองเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
อืม
อันนี้ที่คุณสนธิเล่านะว่าเขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ยเคยทำสกู๊ปเรื่องนี้อยู่
ครับ
ใช่ไหมต่อรองเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านแต่ปัญหาคือว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไปเคลียร์กับคนที่จะซื้อเดิม
อ่า
ไม่จบ
ใช่ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเป็นเขาเขาเหมือนว่าเขาทำสัญญาไว้แล้วแล้วก็จ่ายมัดจำมาส่วนหนึ่งแต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าเอ้ยเขาไม่มาจ่ายต่อแล้ว
อ่า อืม
ซึ่งทางแสนสิริเขาเป็นบริษัทจดทะเบียนไงเขาก็ต้องเคลียร์ว่าเอ้ยเขามั่นใจว่าซื้อที่แล้วไม่เกิดปัญหา
ฮะ
อืม
แล้วมันก็มีเรื่องไอ้ใบอนุญาตก่อสร้างตึกสูงอ่ะ
อืม
ฮะ
ที่ทางกลุ่มเดวิสกรุ๊ปบอกว่ามีเนี่ยมันได้มาจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
อืมนะก็เลยทำให้แสนสิริเนี่ยชะงักการซื้อที่ดินแปลงนี้ไปก็เลยทำให้คุณชูวิทย์เนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า
ฮะคุณชูวิทย์ไอ้คุณสนธิบอกว่า เอ่อโหก็ใช้คำแรงฮะเรียกคุณชูวิทย์ว่าโจรเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าแบล็กเมย์นี่เป็นอาการแบล็กเมย์แต่คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตขณะที่ชูชูวิทย์กำลังเมาละละเมาน้ำลายเล่นละครลิงกรอกกลิ้งเป็นมะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกเอาความผิดของเศรษฐาปั่นให้คนเห็นเท่าภูเขาแต่กลับลืมดูตัวเอง
อืม
ฮะไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์จะไปฟ้องคุณสนธิหรือเปล่า
ใครจะกล้า
หรือไม่ก็แฉคุณสนธิกลับ
ยังเหลืออะไรให้แฉ
อืม
เปลี่ยนเป้า
กับคุณโสธิน
<laughs>
เดี๋ยวที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นสื่อสื่อผู้ทรงอิทธิพลรายใหม่ยังต้องไปขอโทษคุณสนธิอยู่เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมอย่าทำเป็นเล่น
อืม
ครับ
นะครับสนธิครุฑบินเนี่ยอย่าทำเป็นเล่น
อืม อืมนะฮะ
นะครับ
แต่ว่าก็ยังว่าแหละคุณชูวิทย์ก็มีแผลเยอะใช่ไหมฮะ
ครับอืม
ครับ
แล้วก็จริงๆเรื่องที่ episode วันหนึ่ง episode หนึ่งมันก็ อ่อนน้ำหนักอ่อนมาก
แล้วมันก็ย้อนกลับเข้าไปที่ตัวคุณชูวิทย์เองเพราะว่ามีคนไปพบหลักฐานเหมือนกันว่าคุณชูวิทย์เมื่อเมื่อครั้งที่มีการซื้อขายที่
ฮะ
ก็ทำแบบเดียวกัน
อ่าฮะ
อืม
ใช่แล้วก็เออมันโดยปริยายอ่ะมันมีคนออกมาปกป้องคุณเศรษฐาเยอะแต่ปัญหาก็คือว่าเรื่องนี้มันเข้าไปสู่
ครับ
คณะกรรมาธิการจริยธรรมของสวไงซึ่งจะเป็นคนโหวตเศรษฐาเพราะนั้นต้องดูด้วยว่าสวจะเอาเรื่องนี้มาปั่นหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าสัญญาณในช่วงก่อนก่อนมีการเลือกสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยถ้าสววางเฉยกับเรื่องนี้เนี่ยก็แปลว่ามีสัญญาณแล้วล่ะว่าเห็นว่าเรื่องนี้จะไม่มีน้ำหนัก
อืมครับ
อืม
ขณะเดียวกันนะครับรวมไทยสร้างชาติก็บอกว่ายังไม่มีมติร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเนี่ยจะมีการประชุมกันในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ
อืม
ก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติในการที่จะโหวตโหวตนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นหลังจากที่รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาก่อนนะครับบอกตอนนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคก็คือคุณพีรพันธ์บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อมาจากทางพรรคเพื่อไทยก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการติดต่อมาเมื่อเมื่อคืนวันก่อนหรือไม่ซึ่ง แต่คุณธนกรก็บอกว่านะถ้าเกิดเพื่อไทยเขาดูได้กว่าสามร้อยกว่าเสียงก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีความมั่นคง เพราะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพลังประชารัฐจะไปทั้งพรรคแล้ว แล้วรวมไทยสร้างชาติไม่ไปจะตกขบวนเขาหรือเปล่า
อ่า
อืม
อ่าฮะ
อ่า
ก็คุณธนกรยืนยันใช่ไหมว่าถ้าจะไปก็ไปทั้งพรรค
ใช
อื่ม
ฮะ
แต่ต้องเป็นมติพรรคเท่านั้น
แล้วก็ถามถึงกรณีที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็เป็นกลุ่มสามมิตรเก่าด้วยกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เอ่อ ก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยคุณธนกรบอกอย่างนั้นรวมถึงคุณอนุชานาคาสายด้วยก็แสดงว่า ต้องรู้แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะดึงพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลนะแต่ว่า
อืม
ธนกรเนี่ยให้น้ำหนักในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดจาเต็มปากเต็มคำกว่านี้
อืม
ว่าพร้อมจะยกมืออะไรเงี้ยเพราะไม่ใช่ไม่ใช่พร้อมจะยกมือ
อืม
เปิดท่าเต็มที่อ่าอ่าแบบท่าเต็มที่แต่ว่าครั้งนี้นี่ดูเหมือนว่าเป็นไปได้ว่ามันอาจจะดิวยังไม่ลงตัวมั้ง
เปิดท่าแบะท่า อืมนะครับอ่ะรอดูว่าจะมาหรือไม่แต่ว่าอย่างที่อาจารย์พิชพูดไปในตอนต้นน่ะ
ครับ
ตอนนี้คือไปจับทิศของพลังประชารัฐเนี่ย ย้ำวันนี้คือมันมีมีงานใช่ไหมฮะก็เลยหลายคนก็เลยต้องไปเจอสื่อคุณชัยวัฒน์ชัยวุฒิครับธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เมื่อวานนี้ก็ไปร่วมอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตร
อืม
แล้วบอกว่าก็ไปขอให้ท่านเนี่ยแข็งแรงและถูกถามต่อว่าเห็นว่าสสพลังประชารัฐสี่สิบคนจะร่วมโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยพลเอกประวิตรกำชับอะไรหรือไม่คุณชัยวุฒิก็บอกว่า
อืม
คุณประวิตรเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้นะเพราะเป็นงานวันเกิดไม่ใช่การประชุมพรรคแต่คงจะมีการประชุมอย่าง เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นของสสหรือบางคนบางกลุ่มย้ำว่าถ้าจะไปก็ต้องเป็นมติพรรคนะแล้วก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
อืม
ฮะก็วันเมื่อวานก็ย้ำนะฮะว่าวันเกิดคุณประวิตรเมื่อวานนี้ไม่มีการคุย
อืมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันไงถามว่าพลเอกประวิตรจะวางมือหรือเปล่าเมื่อ
ฮะ
อืม
กี้อาจารย์พิชบอกจะวางมือควรวางมือใช่ไหม
ครับ
คุณชัยวุฒิบอกว่าไม่เห็นเหรอพลเอกประวิตรเนี่ยยังฟิตอยู่
นี่ไงล่ะ เห็นไหม
ทำงานอยู่
ผมไม่เห็นครับ
จะให้วางมือตอนไหน
ไม่เห็นครับเห็นแกหายใจอยู่ฮะ
ก็มือมือแก
เห็นแกพยายามหายใจอยู่
มือคือมือให้มือให้คนอื่นจับอยู่
อ่า
อย่างนั้นเหรอฮะอ่า
รอเดี๋ยวเป็นนายกปุ๊บนี่วิ่งได้เลยนะฮะ
อืม
ใจบันดาลแรง
เอ๊ะคุณชัยวิทย์ได้ชัยวุฒิได้เป็นสสป่ะ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นใช่ไหมแล้วจะได้เป็นรัฐมนตรีไหม
อันนี้ไม่รู้
ฮะก็ทำเขาไว้เยอะนะ
แต่ควรจะได้เป็นไหม เพราะว่าสสจะได้ไม่ต้องขยับ หรือว่าควรจะขยับสสเพื่อคุณชัยวุฒิได้เป็นซึ่งคุณชัยวุฒิไม่น่าจะได้เป็นใช่ไหม คุณชัยวุฒิเป็นปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหม
อืม
ใช่ฮะ
อ่า
ก็
เข้าใจ
เพราะปาร์ตี้
สอบตกไง
ว่าอันดับสาม
ลิสต์เขามีคนเดียวไง
ก็ไม่ถึงไง
อ่าไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไง
ก็เดี๋ยวบิ๊กป้อมก็ออก
พี่ป้อมเอาเขายังไม่ถึงอีกเหรอ
ยังไม่ถึงเพราะมีคนไพบูลย์รออยู่
ต้องรอคุณไพบูลย์เอาคุณไพบูลย์เป็นรัฐมนตรีไงสองคนเป็นรัฐมนตรีเลย
ใช่ก็คุณไป
บิ๊กป้อมเอาไปนั่งเล่นเลี้ยงหลานคุณไพบูลย์เป็นรัฐมนตรีก็จะได้คุณชัยวุฒิมาเป็นสส
อืม ไม่แต่คุณชัยวุฒิก็ย้ำไงว่าพลเอกประวิตรยังอยู่เพราะว่ามีลุงก็มีเราเข้าใจไหม
อืม
ฮะผู้สื่อข่าวก็ถามคุณชัยวุฒิฮะว่าในส่วนของพลเอกประวิตรชัดเจนหรือเปล่าว่าจะไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลชุดนี้เพราะมีกระแสว่าจะให้พลเอก
นี่ไง
พัชรวาท
พลตำรวจเอกพัชรวาทใช่ไหมประธาน
เห็นไหมล่ะ
อืม
ที่ปรึกษารับตำแหน่งแทนคุณชัยวุฒิบอกไม่ทราบนะฮะยังไม่ได้คุยกัน
อืม
แล้วก็ แล้วก็ตอนคุณชัยวุฒิยังบอกด้วยว่าใครบอกว่าไม่รับตำแหน่งท่านไม่เคยพูดสักหน่อยนี่หมายถึงพลเอกประวิตรนะฮะยังไม่เคยได้ยินเลยว่าลุงป้อมเคยพูดที่ไหน
อืม
อืม
ถ้าท่านทำงานได้ท่านก็ทำอยู่แล้วและตอนนี้พลเอกประวิตรยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
อืม
ดังนั้นจะมาบอกว่าท่านไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลนี้ได้อย่างไรแต่ว่าโอเค อาจจะไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทำไมสื่อชอบไปยุให้ท่านถอนตัวหรือวางมือ
อืม
ต้องถามอาจารย์พิษเพราะอาจารย์พิษเรียกร้องเลยไม่ใช่ยุ
อืม ผมอะฮะ
อืม
คุณเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารนะครับ
ครับ
ชัดๆนะครับ
อืม
ขอพูดตรงๆนะครับพูดกันตรงๆ
ฮะ
นะครับ
ก็ ไอเรื่องกระแสคัดค้านเนี่ยนะคุณชัยวุฒิบอกว่างี้ มีลุงมีเราอย่าไปคิดมากส่วนที่สื่อบางสำนักไปลงว่ามีลุงไม่มีเราไม่มีแรงนั้นไม่ทราบ
ครับ
อ๋อแรงนี่หมายถึง แรงไหนรอเรือหรือรอลิง
แรงลงหรือเปล่า
ในข่าวเนี่ยมันเขียนรอเรือ
เออ
มีลุงไม่มีแรงความหมายคืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ
อืม ไม่เออไม่ทราบไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอืม
อ่าแต่ยืนยันว่ามีลุงก็มีเรายังอยู่
อืม อืม
ฮะอย่าคิดว่าลุงไม่อยู่
อืม
อืม
ครับอ่าแต่ว่าอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคชาติไทยพัฒนาที่เมื่อกี้เราคุยกัน คือพรรคชาติไทยพัฒนาคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะครับก็พูดถึงความคืบหน้าของรัฐบาลเพื่อไทยที่ทางชาติไทยพัฒนาเขาประกาศร่วมไปแล้วเนี่ยนะครับบอกว่า ตอนนี้ ยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าคาดว่าพอใกล้ถึงเวลาน่าจะมีการพูดคุยรายละเอียดกันอีกครั้งตอนนี้มีหลายพรรคการเมืองเข้ามาร่วมแล้วถามว่าโควต้ารัฐมนตรีล่ะชาติไทยพัฒนาจะเป็นยังไงจะเป็นเก้าต่อหนึ่งหรือเปล่าคุณวราวุฒิบอกว่ามันก็ต้องไปดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงมารวมกันเท่าไหร่
อืม โดนทิ้งแน่นอนนะคุณวราวุฒิ
ตัวทิ้งอะไรก็มาแล้วนะ
โดนทิ้งแน่ โดนทิ้งแน่
ได้หนึ่งที่ไง
ก็นั่นแหละแต่ถ้าไปต่อรองเก้าอี้อะว่าจะต้องเป็นสเปคนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือถ้าเกิดสมมติว่าได้ทั้งรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาสิบนี้ก็ไม่เอาก็ได้
เออคือ เพราะมันมีคนอื่นเท่าที่ฟังข่าวหรือช่วงนี้ข่าวลือกำลังสนุกไงมีคนอื่นก็อยากได้กระทรวงทรัพย์เหมือนกันกระทรวงทรัพย์ไม่ได้เขียนป้ายไว้ข้างหน้าว่า for
for ชาติไทยพัฒนาเท่านั้น
ลูกท็อปโอลี่ไม่ได้เขียนอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
อืม
ทำอย่างกระทรวงนี้ไม่เคยมีรัฐมนตรีมาก่อน มีแต่คนวราวุธที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะอยู่มาจนรู้สึกชำนาญ
ถูกไหม ใช่แต่คนอื่นก็อาจจะบอกว่าอยู่มาจนคนรู้สึกสงสัยก็ได้
อืมฮึ
อืม
นะครับเพราะมันมีการจับทุจริตกันเยอะมากเลยในช่วงนั้น
อืมฮึ ใช่ ฮะแล้ว
อืม
นะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ลอยตัวพอสมควรนะข่าวทุจริตในระดับข้าราชการระดับสูงด้วยนะ
ใช่ ใช
อืม
อื่ม
ไม่แต่ว่าทางคุณวราวุฒิก็บอกว่าเอ่อควรจะต้องชัดเจนนะเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีก่อนที่จะโหวตนายก
นะฮะ ครับ
ควรจะมีความชัดเจนในระดับหนึ่งก่อน
ครับก็อย่างที่เราวิเคราะห์ตอนต้นนั่นแหละว่าเขาก็ต้องพยายามทำให้มันชัดเจนก่อนไม่งั้นเดี๋ยวอำนาจต่อรองจะหายเมื่อนายกปรากฏเมื่อนายกผ่านแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ คิดว่าเขาจะปล่อยง่ายๆเลยเหรอฮะ
อืม
ใช่
ขอโทษนะครับเศรษฐาไม่ใช่หัวหน้าพรรคเลยนะฮะ จะปล่อยกันง่ายๆแบบว่าโหมาถึงแบบ เราให้คุณเศรษฐาเป็นคนคิดทุกอย่าง คุณเศรษฐาวันนี้ต้องพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้ทุกเรื่องก็คือ
อืม
พยายามประกาศจุดยืนของตัวเองว่าคิดยังไง
อืม
ฮะ
แต่สิ่งที่คุณเศรษฐาพูดก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความเห็นของคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่ดี
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
คือในแง่นี้เนี่ยเพื่อไทย
แล้วก็ยังเรียกร้องด้วยนะว่าหมอชลน่านอยู่ไหนหัวหน้าพรรคตอนนี้
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ใช่
ทำไม
ยังอยู่
ไหมฮะ
ทำไมทุกคนทำไมการพูดต้องเป็นของคุณภูมิธรรมอ่ะทั้งที่หมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรค
อาจจะติดภารกิจหรือเปล่าเราก็
ใช่ไหม
เออลง
ไม่รู้
กลับ
พื้นที่ก็ได
นะเพิ่งสองสามวันเอง
บ้านสามวันวันแม่
้
ฮะ
เออว่าไม่คือแบบนี้เนี่ยสสพื้นที่ก็ต้องลงพื้นที่
ใช่ไหม อ่า
เตรียม
คือปกติแล้ว
อาจจะเตรียมตัวเป็นรัฐมนตรีไงก็เพลาๆหน่อย
อ่า เหรออย่างนั้นเลย
<laughs>
<laughs> เออ
สสพื้นที่ต้องลงพื้นที่แล้วเป็นหัวหน้าพรรคคงลำบากนะถ้างั้นนะ
ก็ใช่ไง
ใช่ไหมอันนี้แซวนะหมอชลน่านเพราะว่าชอบแซวแกตลอด ฮะ